สวัสดีครับทุกคนก็ในคลิปที่แล้วนะครับผมแนะนำเป็น comp reroll ไปแล้วนะครับที่เป็น comp reroll ใน patch 13.6 นะครับ ก็ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเป็น comp ที่เป็น comp Fast Level หรือ Fast 8 กันบ้างนะครับว่าจะมีอะไรบ้างเนาะเป็น 3 comp นะครับที่เล่นได้ใน patch ใหม่นี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับมาแล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังอยากจะเติมเกม GoldenSpatula นะครับสามารถไปเติมหรือสอบถามราคากันได้ที่ร้าน YADA Game Center ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook YADA Game Center หรือว่าจะเป็น LINE แอด YADA Game Center ก็ได้นะครับราคาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับยังไงก่อนเติมลองสอบถามราคากับทางร้านดูก่อนได้นะครับแล้วก็ถ้าใครได้มีโอกาสได้ไปใช้บริการเนี่ยฝากบอกว่ามาจากช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากเล่นเกมมือถือบน PC แบบลื่นๆเนี่ยผมแนะนำแอปนี้เลยนะครับกับ LD Player นะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ใช้งานเองเหมือนกันนะครับบอกเลยว่าลื่นๆทุกเกมนะครับแล้วก็มีเกมที่คุณสามารถเล่นใน LD Player เนี่ยได้เต็มไปหมดเลยนะครับหรือว่าจะเล่นเป็น GoldenSpatula ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ผมแนะนำจริงๆนะครับมันลื่นแล้วก็เสถียรมากๆนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากลองใช้งานเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับในเว็บของ LD Player ซึ่งในเว็บเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะเอาลิงก์เอาไว้ให้ใน description นะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ นอกจากนี้แล้ว LD Player ยังสามารถปรับการตั้งค่า FPS ในเกมให้เป็น 120 และ FPS แบบ 165 FPS ได้นะครับส่วนวิธีทำเนี่ยก็ง่ายมากเลยก็แค่เข้าไปปรับการตั้งค่าตรงนี้นะครับ การตั้งค่าการแสดงผลรายละเอียดตรงนี้ปรับตามนี้เลยนะครับแล้วก็ปรับเป็น iPad ใส่ตัวเลขตามนี้แค่นี้คุณก็จะได้ GoldenSpatula ที่ลื่น FPS เยอะแล้วก็มี shop แบบด้านล่างแล้วนะครับมาครับเริ่มมาที่ comp แรกนะครับ comp แรกเนี่ยต้องบอกว่าเป็น comp ที่ มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับเราไม่เคยเล่นถึง6 sniper ในทั้งเซตนี้ที่ผ่านมาตั้งแต่เราเล่นได้เล่นGoldenSpatula เซตนี้มาเนี่ยเราไม่เคยเล่น6 sniper เลยนะครับแต่ว่า patch นี้มันมาแล้วนะครับในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะครับก็คือ6 sniper นะครับโดยเล่น frontline เป็น Watcher นะครับ แต่ว่า มันมีเงื่อนไขนะก็คือ comp นี้ต้องมี Emblem Sniper นะครับ ถึงจะเก่งที่สุดเนาะต้องบอกว่าถ้าถามว่า4 sniper เล่นได้ไหม มันก็เล่นได้แหละนะครับผมก็จะบอกว่ามันก็เล่นได้แหละ4 sniper เพราะเท่าที่ผมเจอมา4 sniper ก็คือโหดเหมือนกันนะครับแรงเหมือนกันแต่ว่าถ้าจะเอาแบบ เก่งสุดเลยอ่ะก็คือ6 sniper มี Emblem นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่มี Emblem เราแค่เอา sniper ออกไป1ตัวเนาะ นี่เป็นแบบนี้นะครับเป็น5 sniper อย่างนี้แล้วก็เอา sniper ออกไปตัวหนึ่งแล้วก็ไปเติมตัว5บาทอะไรก็ได้นะครับจะไปหรือว่าจะไปเติมตัวอย่างอีริสก็ได้เอามาช่วย stun หรือว่าจะเติมตัวแบบ เจสก็ได้เจสเนี่ยผมมองว่ามันเป็นตัวละคร5บาทที่ มีประโยชน์ค่อนข้างเยอะเนาะมันประโยชน์มันเยอะมากนะครับเนี่ยตัวอย่างเจสเนี่ยแบบมันมีเสามาช่วยรับ damage ได้หรือว่าเอามา buff ตัว carry เราได้นะครับ แต่ว่าผมจะพูดถึงบอร์ดที่มันเก่งที่สุดก่อนละกันนะครับ ก็คือบอร์ดที่มีตา sniper แบบนี้ นะครับ โดยวิธีการเล่นมันก็แค่บอร์ดเป็นบอร์ด fast level ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ว่ามันจะเหมือนเดิมเหมือนกับ Enforcer เลยก็คือปัญหาเดียวกัน ก็คือคุณควรจะต้องเจอเคสลินให้ไวที่สุดนะครับ เพราะงั้น ถ้าคุณอยากเจอเคสลินให้ไว คุณต้องมีเงินเพื่อขึ้นเลเวล9นะครับ ก็เราแบบว่าคุณมา roll หาทวิตให้ 2 ดาว หาการเลน2ดาวที่เลเวล8เสร็จปุ๊บคุณต้องขึ้น 9 ต่อให้ได้ไวที่สุด เพื่อหาเคสลินนะครับ คือบอร์ดเนี้ยมันเก่งเพราะว่าตัว sniper เนี่ยแค่ทวิตเนี่ยมันก็แบกคุณมากๆแล้วต่อให้ทวิต4 sniper นะครับ แล้วพอคุณได้เคสลินมาอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะแบกแบบแบกมากๆเลย รวมถึงเรามีแท้งที่อึดมากๆนะครับ เป็นแท้ง4บาทที่ผมให้อึดที่สุดละ ก็คือการเลนนะครับ ต้องบอกว่า comp วัตfrontline ที่เป็น Watcher มันอึดระดับหนึ่งอยู่แล้ว ยิ่งถ้าคุณมีการเลน2ดาวเนี่ยมันอึดมากๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็บวกกับ damage ข้างหลัง คือ comp มันต้องบอกว่า comp มันพื้นฐานแล้ว comp มันเข้าใจง่ายมาก damage ข้างหลัง แล้วก็ตัวแทงข้างหน้ามีแค่นี้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นอีกหนึ่ง comp เหมือนกันที่เคยเก่งใน patch หนึ่งแล้วก็อ่อนลงไปมากๆใน patch ก่อนๆหน้านี้นะครับ แต่ว่าใน patch นี้ก็กลับมาแล้วนะครับ ก็คือ Dominator นะครับ Dominator ใน patch นี้เก่งเก่งมากๆแล้วนะครับ ก็จะเล่นเป็นซิลโก้นะครับซิลโก้ carry นี่ แล้วก็เป็นมุนโดแทงนะครับ แล้วก็เป็นมอร์ดิไคเซอร์เป็น carry อีกตัวหนึ่งประมาณนี้ ส่วนถามว่าพี่ครับทำไมซิลโก้พี่ถึงใส่ 2 โชจินครับ เพราะว่า6 Dominator ตอนนี้มันแรงมากนะครับ6 Dominator เนี่ยได้โล่ป้องกัน800หน่วยแล้วก็พลังเวทอีก 65%เพราะงั้นตัวละครที่แบบว่า เป็น carry ของเราเนี่ยมันจะแรงมากๆ มันจะมี AP ที่เยอะมากๆ จากตรง trait ของ Dominator เนาะ ทั้งแรงแล้วก็อึดนะครับ เพราะงั้นเราอยากให้ซิลโก้เนี่ย cast skill ได้แบบไวๆเลย ขอแบบขอมันยิงรัวๆ ขอมันยิงรัวๆเลยนะครับ เพราะงั้นเราเลยใส่ 2 โชจินบวกกับ 1 นาชอ เพราะว่าอะไร เพราะว่า 2 โชจินเนี่ย 1 โชจินตี 1 ครั้งได้ mana 5 หน่วย ตี 2 ครั้ง เอ้ยตี 1 ครั้งแล้ว2โชจินคือได้ mana 10 หน่วย ซึ่งพอมันได้ cast skill ไวปุ๊บ เรามีนาชอนะครับ พอ cast skill เสร็จปุ๊บ นาชอจะทำให้คุณตีไวขึ้นอีก 60%เป็นเวลา 5 วิ มันจะตีไวไวไวแบบไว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 แล้วก็ไล่ skill ต่อมันจะเป็น loop ประมาณนี้นะครับ เพราะงั้นเราเลยเล่นให้มัน cast skill แบบไวที่สุดนะครับ ส่วนไอเทมมอดิไคเซอร์ก็เหมือนเดิม ต้องบอกว่าไอเทมมอดิไคเซอร์เนี่ยมันไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยมั้งมันก็เป็นแบบเป็นตีไวชิ้นหนึ่งเป็นการตายชิ้นหนึ่งเป็นการตีชิ้นหนึ่งประมาณนี้นะครับ ส่วนมุนโดเนี่ยในตอนนี้ก็คือจะเน้นไปที่แบบของแท้งแบบแน่น ๆ เลยนะครับ ก็คือเป็นวอร์มอกเป็นรีเดมแล้วก็เป็นซันไฟซันไฟเนี่ยมันไม่เชิงเป็นของแท้งแต่ว่ามันต้องบอกว่า ซันไฟมันเหมาะกับตัวละครที่ยืนได้นานที่สุดในบอร์ดของเราพอเราต้องการ item ตัด heal นะครับ ต้องบอกว่าใน comp เนี้ยตัว backline เนี่ยมันไม่มีตัวไหนใส่ตัด heal คุ้มๆเลยนะครับ เรามีโมเรโลอีกชิ้นหนึ่งเนาะที่มันตัด heal ได้นะครับ แต่ว่าดูดิเจสใส่ตัด heal ไม่คุ้มไอ้นี่ใส่ตัด heal ก็ไม่คุ้มไอ้นี่ก็ไม่คุ้มนะครับเพราะงั้นเราเลยไม่มีทางเลือกแล้วกัน เราไม่มีทางเลือกที่จะเอาตัด heal ไปใส่ให้ตัวข้างหลัง เพราะงั้นเราต้องยอมทำตัด heal ใส่ตัวข้างหน้า ซึ่งตัวข้างหน้าที่จะยืนได้นานที่สุดในบอร์ดเราไม่ใช่บิสแคง ไม่ใช่วลาดิเมียร์ไม่ใช่อีลิทแน่นอนนะครับ มันคือมุนโดนะครับมุนโดจะเป็นตัวที่ยืนได้นานที่สุด บวกกับโดมิเนเตอร์ตรงนี้มุนโดก็คือพอจะอึดอยู่บ้างนะครับ เพราะว่ามันได้โล่มาถึง 800 หน่วยตรงนี้นะครับ ก็ comp ไม่ได้มีอะไรมากขึ้นเลยว่า 8 หาซิลโก้หามุนโดให้เจอ แล้วคุณก็ไปหามอร์เดไคเซอร์ต่อให้ได้ หาเจสต่อมาเติมได้นะครับ ผมต้องบอกว่าเจสเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวสำคัญขนาดนั้นนะครับคือเจสเนี่ยใส่เข้ามาแค่เอา Form Swapper บวกกับเอาเสาตรงนี้เพื่อมาช่วยรับ damage แค่นั้นเองนะครับ หลักๆแล้วที่คุณต้องโฟกัสกับบอร์ดเนี่ยก็คือ คุณทำ6 Dominator ให้ได้นะครับ อย่างแรกที่คุณต้องทำให้ได้นะครับ มาต่อใน comp สุดท้ายนะครับ ก็ต้องบอกว่าใน comp Fast 8ที่ผมเอามาแนะนำในคลิปเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็น comp ที่ต้องมี emblem นะครับแบบ คือส่วนใหญ่แล้วมันจะมี condition เกือบทุก comp เลยก็คือแบบต้องมี emblem ถึงจะเก่งมี emblem ถึงเล่นได้ประมาณนี้นะครับนี่เขาเป็นอีก comp หนึ่งนะครับ ก็คือ6 Visionary ที่ไม่ใช่ Renata Reroll แต่เป็น Heimerdinger นะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ โดยวิธีการเล่นของ comp นี้ก็ หาไฮเมอร์นะครับ หลักๆ คือคุณต้องมีไฮเมอร์และ คุณต้องหามาซาฮาให้เจอ <laughs> นะครับ อันนี้คือหลักเลยนะครับ เพราะว่ามาซาฮาเนี่ยต้องบอกว่าไฮเมอร์ดิงเกอร์เนี่ยมันจะแบกคุณในช่วง stage 4เนาะ ช่วง stage 4ไฮเมอร์ดิงเกอร์จะยังเก่งอยู่ แต่ว่าพอช่วง stage 5ไปต้นไปเนี่ยไฮเมอร์ดิงเกอร์จะเริ่มยิงไม่เข้าละ จะเริ่มทำ damage ยากขึ้นแล้วนะครับ เพราะงั้นช่วง stage 5ถ้าเป็นไปได้คุณควรต้องไปเลเวล9ได้แล้วในบอร์ดนี้ เพราะงั้นอย่างแรกที่คุณต้องมีก็คือ Emblem Visionary นะครับ อย่างที่ 2 เงิน อย่างที่ 3 เงินนะครับ คุณควรจะต้องบอกว่า comp เนี้ยถ้าคุณมี Econ Augment 2อันได้ก็คือหยิบเลยนะครับ มันจะทำให้คุณเล่นง่ายมากๆนะครับ เพราะว่าดูบอร์ดดิโหบอร์ดแบบบอร์ดโคตรแพงอ่ะ บอร์ดแบบ นี่ก็4บาทไอ้นี่4บาท5บาท5บาท5บาทนะครับ บอร์ดแพงมากๆ แล้วก็ข้อเสียของบอร์ดนี้อย่างหนึ่งก็คือ frontline ไม่อึดเลย นะครับ frontline คุณมีแค่อีลิทอ่ะ ซึ่งอีลิทมันก็ไม่อึดนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นบอร์ดที่เน้น burst มากกว่านะ burst จากไฮเมอร์แล้วก็ burst จากมาซาฮา burst จากเจสนะครับ โดยที่เจสเนี่ยพอเราเป็น6 Visionary เนี่ย เราได้ mana แบบเด้งไวเนาะ นี่ mana เราไวนะครับ ทุกๆครั้งที่ Visionary ได้รับ mana พวกเขาจะรับมากขึ้นนะครับ 75%เลยถ้าคุณ6 Visionary เพราะงั้น เจสคุณจะ skill ได้ไวจากการที่คุณมีตา Visionary แล้วคุณก็ไปใส่2 item damage ให้เจสนะครับ ซึ่งมันจะเป็น3 damage ตัวนี้ที่เป็นตัวแบกหลักๆของคุณ ส่วนแท้งมันมีแค่ตัวเดียวอย่าเรียกว่าแท้งเลย มันเป็นแค่ตัวแบบตัวยื้ออะตัวแบบโดดไปตันยื้อรับ damage อันนี้ก็รับ damage รับ damage ไปนะครับ แล้วที่เหลือก็คือเน้น burst ข้างหลังเอานะครับ ซึ่งมาซาฮาเนี่ยเป็นตัวละครที่ใส่ตัด heal ได้เก่งมากๆนะครับ เพราะงั้นถ้าคุณทำตัด heal ได้ก็พยายามทำนะครับ มาซาฮาเป็นตัวละครที่ใส่ตัด heal เก่งมากๆ โชจินก็เก่งนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าไฮเมอร์ตอนนี้มันไม่ใช่ตัวที่แบบ เก่งเก่งเหมือนเมื่อก่อนแล้วที่แบบเก่งทั้งช่วงของเกมประมาณนั้น แต่ว่าไฮเมอร์เนี่ยมันเก่งแค่ช่วง stage 4นะครับ พอช่วง stage 5 stage 6เนี่ยคุณต้องการมาซาฮาแล้ว เพราะงั้น Archangel เลยไม่จำเป็นกับไฮเมอร์แล้วนะครับไฮเมอร์ต้องการมา burst ช่วง stage 4แบบช่วงที่มันยังแรงได้อยู่อ่ะ เอาให้มันแรงไปเลยนะครับ ก็เป็น blue buff เป็น JG เป็น guard break แบบเน้นแรงๆไปเลย แล้วพอแบบช่วง late game คุณเอามาซาฮามาแล้วแบบเอามาซาฮาเป็น carry หลักของคุณนะครับบวกกับเจสเนาะ จริงๆต้องบอกว่า carry หลัก comp เนี่ยมันคือตัว 5 บาทแหละมากกว่าตัว 4 บาทนะครับ ตัว 4 บาทเป็นแค่ตัวแบกให้คุณไม่เสียเลือดเยอะจนเกินไปแค่นั้นเองนะครับ โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันต้องบอกว่าใน patch ใหม่นี้ก็แบบมี comp ที่แบบเราไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยเห็นตาแบบเพิ่มขึ้นมาเนาะอย่าง6 sniper อย่างเงี้ยเราก็ไม่เคยเล่นกันมาก่อนนะครับปกติเราก็เล่นแค่2 sniper บวกกับ Enforcer บวกกับ Sentinel อะไรก็ว่าไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ